ดีครับยามเช้า ท่านที่ติดตามชมครับทั้งอยู่ไกลและไกลครับ วันนี้ก็มาท้องทุ่ง ครับชมบรรยากาศท้องทุ่งครับ วันนี้ก็วันเกษตรแห่งชาติครับ มาดูตาหว่านปุ๋ยคราวก่อนก็ ฉีดพ่น ยาฆ่า แมลง วันนี้ก็หว่านปุ๋ย ที่หนองคายครับเขาทำนาปรังครับมาชมฝูงนกครับ ฝูงนกเยอะแยะครับนก สีขาวเดิม บรรยากาศท้องทุ่งครับ ปุ๋ยมากว่ายนะ ปุ๋ยเลี้ยงอ๋อ โอ้ใส่ปุ๋ยเลี้ยงครับเด้อ โอ้นกกระย่างมันกินบ่ได้บ่คนคือพวกจับมันวะ เฮ้ยมันกุยบ่ มันบ่แซ่บเนาะ โอ้มันขาวบุ่นโอ้ มื้อหนึงผมว่านี่เป็นร้อยเพิ่นเด้อมันเป็น แต่ปากห่างกับคนก็บ่กินแน่เนาะ โอ้มันตัวใหญ่มันกุยเนาะเหรอมันกินบ่หอยบ่ กินบ่หอยเนาะ กิโลเครื่องเพิ่นวะ ถอนคนแล้วโลเครื่อง โอ้บรรยากาศเด้อครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับโอ้มีสวนปาล์มเนาะหน่อยๆเนาะ สวนปาล์มไทยโพนพิสัย
คนที่ใส่ยังไงใส่ปากขาด
ไทยปลาคาดวะ โอ้เสียบปลาคาดโอ้ ปลูกปาล์ม
เจ้าบ้านเขาอยู่นี้
บ้านเขาอยู่นี่วะ
บ้านในเขานี่อยู่
เปียวเมียปลาคาด
<coughs> บ้านพ่อเฒ่าเขาก็ข้างเกษตรนี่
โอ้
ดาวเกียงดาวเกิงนี่
โอ้อากาศดีครับห้วยมีห้วย สายน้ำครับ สายน้ำแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ หลวงเต่าตัวเดียว
เออ
<laughs> สวนป่าหลวงเต่าสำนักหลวงเต่าตัวเดียว เอาตาไปทางไหน ว่าได้นกบ่เจ้า
เออก็พอได้ บางมือก็ได้สองสามตัวสี่ห้าตัวบางมือก็บ่ได้
โอ้ นกเขาเนาะ
นกเขาแน่กับนกเจ้าแน่
นกเขาได้แซบแซบอยู่
เจ้า นกสแนป
นกสแนป
นกสแนป ปากเงา
ว่าเงาเงานกขี่ไก่เดือน
ๆนกกีเดือนนกตากงหั่น
นกตากงเนาะ
ตากง
นกแดดเด้านก
แดดเต้า เออ
โอ้ มันเป็นต้นฝูงนกเลยนะ
ได้เบิด
โอ้
ได้หลายแนวนกอยู่ แต่ว่านกที่กินดีมันก็คือนกไก่นาหนึ่ง
นกไก่นาวะ
เจ้า เออ
แต่ว่าผมมักนกเขานะ นกเขามัน
นกเขาก็อ้วนดี
แต่ว่านกเป็ดน้ำมันจะกินเว้ย
นกเป็ดน้ำมันหยาบ
มันหยาบนะ
มันหยาบตัว
บ่ ผมกินเที่ยวหนึ่งเมาเว้ย ผมว่ามันเป็นกินสารพิษเขาแล้ว แล้วมันว่าตายนะ
บ่สารพิษดอก มัน
มันเมา เป็นเมาๆ เลยบ่
บ่ บ่ บ่
ฮะ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดบ่
เออ ผัดเผ็ด จะไปเฮ็ดแนวอื่น เออ นกเป็ดน้ำมันจะเฮ็ดแนวอื่น ผัดเผ็ดอย่างเดียว
ผัดเผ็ด
เออ ผัดเผ็ด ดูกมันน่ะไปทอดกรอบ แกล้มเหล้าบัดนี้
ครับ
เออ เอาแล่แต่เนื้อมันไปลาบ
เออ
เอาเนื้อมันไปผัดเผ็ด แล้วมันกระดูกมันก็มาตากแดดใส่พริกไทย แล้วก็ตากแดด แล้วก็มาทอดแกล้มเหล้าบัดนี้ โอ้
โอ้ ตานี่อายุยืนเนาะ ขนาดมันอากาศมันดีผมว่านะ
ครับ
ผมก็มักธรรมชาติจังซี่แหล้ว
อยู่ธรรมชาติมันก็เลย
อาจารย์ ตานี่มันถือ 80 ไว้หน่อยเนาะ
ครับ 79
เกิด พ.ศ. เท่าไหร่
เกิด พ.ศ. 2483
โอ้ย 83 มัน 80 หมดต้นน่ะ
เออ 83
โอ้ย 83 มัน 80 แล้ว โอ้ย 81 ยากแล้วเจ้า <laughs> เจ้าบ่อยากเฒ่าเนาะ โอ้ย แข็งแรงกว่าผมตัวนี้
เออ ขับรถซุมื้อ
โอ้ มันออกกำลังกายเด้ อากาศดี
นี่ ออกจากนี่ก็ไปขับรถ
โอ้ย ผมอยากซูมได้เนาะ นกหลายขนาดได้ดิ 100 200 ได้อยู่เด้ดิ
โอ้ย ได้เยอะ มันมาแต่เช้าพุ้นนะ มันไป
อันนี้มันสายหน่อย ตอนนี้ประมาณ 4 โมงครับ ตอนนี้
มันไปแล้วนี่ เห็นบ่อยู่
4 โมงเช้ามาเจอตา
อยู่ทั้งต้นไม้ขาวจันทร์พานอยู่หั่น นอน กินอิ่มแล้วนอน
มัน โอ้ นุ่นขาวจันทร์พานอยู่ต้นไม้เนาะ เนาะ โอ้ย มันกล้องมันซูมบ่ได้ มันไกลเติบเลยนี่
มาแต่เช้า
แต่ว่าอากาศมันดีเด้เนาะ
อากาศดี บรรยากาศ
เอามื้อนั้นไปสาปลา ปลาสางเขาได้หลายบ่
ก็ได้นั่นล่ะประมาณ 20 กว่าโลนี่ล่ะ
โอ้ย ปลาเขาเลี้ยงธรรมชาติเนาะ มันปลานิลเหมือนปลาดุกปลาค่อดิ
ปลาดุกปลาค่อ
โอ้ ปลาเข็ง
ปลาดุกปลาเข็งปลาค่อ ได้ประมาณ 20 กว่าโลนี่ล่ะ
ครับ ครับ
สาเฮาบ่ใหญ่ สาน้อยๆ
วันหนึ่งเห็นคนหว่านแหหั่นเนี่ยนะ โอ้ มันหากินง่ายครับ
หากินง่าย
หากินง่าย กินสะดวก อยู่ท้องทุ่งแหละครับ บรรยากาศครับ ท่านที่อยู่ทางใกล้ทางไกลครับ <laughs> ชอบบรรยากาศก็ทักมาหน่อยครับ ยินดีใจครับ กดกระดิ่งให้ดีใจครับ
หนองคายเฮาบ่
หนองคายอุดมสมบูรณ์ครับ ไม่อดอยากครับ
อยู่ การอยู่การกิน
ครับ
ข้าวปลาอาหาร
อากาศก็ดี เมืองน่าอยู่อันดับ 7 ของโลกก็ได้หนองคายเนี่ย คนก็ดี จิตใจก็ดีงาม เมืองหลวงพ่อพระไสยเด้
ไม่ค่อยมีโจร ไม่ค่อยมีนักเลง
ไม่มีโจรตาว่านี่เอาเครื่องสูบน้ำไปหมด
โจรบ่ค่อยมีนักเลงบ่ค่อยมี
เป็นเดือนก็ว่าไม่หายนะครับนี่
บ่หาย
ไม่หายจอดไว้นี่แหละเออ
ติดได้ จอดไว้ทั่วทุ่งนั่นละ
เออ
ย่างไปจะเห็นหมดนั่นละ เครื่องสูบน้ำน่ะ
<laughs> อายุ 80 ปีไถนาได้เด้อ พวกเรานี่นั่งอยู่เก้าอี้พวกทำงาน ไม่แข็งแรง
ก่อนสิมาเฮ็ดนานี่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่28 ปี
28 ปีวะ
ครับ ไปเป็นหัวหน้าคุมงานอยู่ เป็นผู้รับเหมาเป็นหัวหน้าคุมงานอยู่อิตาเลียนไทย
โอ้บริษัทอิตาเลียนบ่เฮ็ดสร้างทางบ่โอ้อิตาเลียนบ่
ฟัง แล้วก็ บริษัทดีไปก่อสร้าง
อิตาเลียนว่าแม่นอันนั้นบ่เสือดำมันบ่ข้าวมันบ่
นั่น นั่นละ ตัวการมันนะตัวการ
<laughs> โอ้ลูกน้องตัวเดี๋ยวเจ้าเป็นลูกน้องเก่าเท่านั้นตัว
เขาลูกน้องเขา
เจ้าว่าไปล่าสัตว์นำเขาบ่ดิ <laughs> เพิ่นจำเจ้าได้บ่
เขา บอออกมาแล้ว อีตอนเขาลาเนี่ยออกมาแล้วออกมาหลายปีแล้วนั่น
คนนั้น คนโอ้นี่นักล่าเก่าเนาะเด่นสัตว์นะ <laughs> โอ้ยมันเจอคน
บ่ตอน ตอนเขาเป็นนักล่าน่ะเขาหนีออกมาแล้ว
ไอ้หยังเนาะไอ้หยังก่อน
หนีมาหลายปีละ6-7 ปีแล้วเขาตอนเขาไปล่า
โอ้บริษัทอิตาเลียนเนาะเจ้าเนาะโอ้บ่ธรรมดาเด้อนี่ อารมณ์ดีครับเด้
กินเงินเดือนเขาอยู่หันหลายเดือนแล้วหลายปี
นักล่า นี่คน นกนี่จับได้มื้อละ 4-5 ตัวผมขอแบ่งซื้ออยู่ลางมื้อเนาะเห็นไหม สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศท้องทุ่งครับ กดกระดิ่งให้หน่อยครับท่านที่ติดตามชมครับทั้งคนใกล้และไกลครับดีใจครับ สวัสดีครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ